หลายคนสงสัยนะว่าสามารถใช้กับนาได้หรือเปล่าครับวันนี้มาส่งที่นครสวรรค์ครับ ดูดน้ำจากข้างคลองนะฮะแล้วก็จะส่งเข้านาเลย เดิมทีเขาก็ใช้เป็นน้ำมันครับ สู้ค่าน้ำมันไม่ไหวก็เลยสนใจเป็นรถเข็นโซลาร์เซลล์ของเรานะครับ ก็สามารถใช้กับทุ่งนาได้เช่นเดียวกันนี่ครับดูจากข้างคลอง รุ่นนี้เป็นหอยโข่งสามนิ้วสามแผงนะฮะได้น้ำเยอะมากนะฮะ นี่เลย แป๊บเดียวเจิงเลยนะฮะ นี่ ใช้กับนาได้เหมือนกันนะครับว่าน้ำเขาได้เยอะ ใช้กับนาได้สบายแล้วก็ดันได้ไกลด้วยนะครับ ถ้าใครมีแหล่งน้ำไกลไกลจากนาก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ แรงดันดีมากตัวนี้ นี่ ดูแรงดันฮะ